คุยได้หกสิบก็คุยได้ ปัดพอมาเจอตัวจริง เขามาหาแล้วรู้สึกแนวไหนยังหับได้อยู่บ่ถามหน่อย
ค่ะ อ่า ก็คืออันที่เคยมาหาก็มีแต่เพิ่นมาแบบในฮักในแพงแบบพี่น้องจั่งซี้เนาะ บ่มีแบบว่าเพิ่นมาแบบมาจีบหั้นนะ
สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ทุกคนทุกคนเด้อบ่ว่าจะอยู่ฝั่งไทยฝั่งลาวหรือต่างประเทศเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับสองสาวกึ่มใจสว่างคือเก้าพี่น้องสาวกึ่มใจสว่างบ่ได้ไปใส่น้องมื้อนี้เนาะพี่น้อง ก็คือแบบมาถ่ายคลิปใกล้ๆบ้านเจ้าของเนาะบ้านน้องสมหวังใกล้ๆกระเทือนสาวกึ่มเนาะไกลกันประมาณหกบ่บ่ ประมาณหนึ่งกิโลพี่น้องเดี๋ยวมื้อนี้สิมาอัปเดตหัวใจสาวสมหวังให้ฟังยังว่างยังโสดอยู่บ่เนาะเพราะว่าก็มีหลายๆหนุ่มหลายๆคนที่ทักเข้ามา อยากได้เฟซได้ไลน์น้องสมหวังอยาก จีบน้องสมหวังเนาะเดี๋ยวสกึมสิพาไปอัปเดตไว้ฟังหลังจากที่มีหนุ่มไทยมาจีบมาหาหลายๆคนวันนางเปิดใจหับไผตกลงปรงใจกับไผหรือยังเนาะหรือว่าคันถามมีผู้หนุ่มๆคนใดยังอยากคุยกับหับคุยอยู่บ่นั่นนี่เนาะก็จะไปถามน้องสมหวังกันเลยนะทุกคนฝากพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เด้อพี่น้องเพื่อสาวกึมจะมีกำลังใจเฮ็ดคลิปใหม่ๆเนาะตอนนี้ก็ยังบ่ค่อยสบายดอกแต่กลับมาใกล้ๆได้เนาะขับรถใหญ่มาใกล้ๆกันนี่แหละ โอเค ไปหาน้องสมหวังกันเลยจ้าทุกคน ป้าพี่น้องเลยคือเขาหน้าเพิ่นงามงามพี่น้อง เขาหน้าน้องสมหวังเนาะกำลังขึ้นเลยเพราะว่า ฝนหยุดตกเนาะซอกึมกะย่างค่อยๆย่างเนาะพี่น้องย่างแห้งบ่ได้เนาะ เจ็บแผลผ่าตัดยังบ่ค่อยดีปานใดกะ ย่างเลาะเปิ้นหูปตาหน่อยหนึงย่างหลายกับบ่ได้ดอกพี่น้องเอ้ย เครื่องเนาะพี่น้อง ป้าหนังแยงแหวนอยู่เอ้ามีผู้บ่าวมาหาบ่นี่ ฮะ ป้าเข่าสมงามแถสาวปานโพดโพ
งามอยู่บ่
งามอหลีโป
มากันหลาย
หนึ่งขนมมกหากานี่นี่
บ่เพิ่นเบิดละบาดนี้
เอามากินแน่กว่า
นี่
ขนมมกงานนี่ค่ะพระเห็ดสาวสมหวังบ่
ขนมมก อืมเฮ็ดต้องกันนะ
เฮ็ดนำกัน
สิซีมเลยได้ขนาดนี้นะ
ตัวมันชุกอยู่กระโดด
แม่นบ่
ไปไป เนี่ย
อืม
สบายดีเด้อ ลืมสบายดี
<laughs>
ขึ้นเทิงกัน
นั่งกินนี่ก็ได้มาลินกับสาวสมหวังเนาะ
โดย
บ่มีเวียกอันนี้ก็นั่งอยู่เพื่อนกันนั่นคำ เป็นได้ให้ช่อง YouTube มีคนติดตามตัวได้เลย
กะ ผู้ติดตามตอนนี้ก็ได้หมื่นปลายแล้ว
ป๊อผ่านเลยบ่
กะผู้ติดตามกับชั่วโมงก็ผ่านแล้ว
ยังแต่คะแนนวิวขึ้นก็ได้เงิน
ยังก็
ขอ
ยังส่งเส้นอยู่
ยังขอ
ไม่นั่ง
แมน
ยืนยันตัวตนเนาะ
แมน
นั่งลง
ไปขนมมกมาสู่กินกันถามกันนะ
นั่งอะไรเออ ไปได้ได้แม่สาวสมหวังสบายดี
โดยสบายดี
ได้ลูกเคยหรือยัง
<laughs> ยัง
คือว่าเห็นผู้บ่าวมาหาอยู่ มีมีมีคนใดแบบว่าถึกใจอยู่บ่แม่เฒ่า ฮะ
ฮะคน
คนใดถึกใจอยู่วะ
ก็ถือกอยู่ชุดแรกแต่น้ำลูก
เคยผู้บ่าวไทยมาหาบ่มีทั้งหนุ่มน้อยหนุ่มใหญ่บ่
<laughs> สิว่าฉันก็ได้
บ่เห็นเห็นมาน้ำน้ำบ่อซิดน้ำมือน่ะเนาะคนจังหวัดใดน้องสมหวัง
อัน นครพนมบ่แม่
เออ
แม่นนครพนม
อืมผู้บ่าวสองคนเด้
โดย
อายุจักปี
อืม จำบ่ได้เด้อซาวปลายต้นๆนี่แหละ
ผู้ใดมีสองคน
แม่น
คนอายุหลายกับคนอายุน้อย และ
คนอายุน้อยเพิ่นเพิ่นตั้งใจมาหาเราโดย
ที่มาจีบเจ้านะ อ๋อซื้อหยังผู้บ่าวนะ
ชื่อ
อ้าวมาจากคนซื้อผู้บ่าวหวาน
<laughs> ลืมชื่ออันนี้
ชื่อโต้งนะ
สุต้องเออ
แต่ว่าเจ้าเจ้ายังอ่าอายุเราของบ่ฮู้
ซาวปลายบ่
สแปด
ซาว
สแปดเลย
ซาวแปดเนาะ
อืม
เราเฮ็ดเวียกหยังสะสมหวัง
ว่า
ร้านกาแฟป่ะ
ว่าสิเปิดร้านกาแฟเพิ่นว่า
โอ้เพิ่นเพิ่นเพิ่นมาติดต่อเจ้าไปเฮ็ดไปเฮ็ดเวียกนำบ่
บ่
อืม
เพิ่นเห็นใน YouTube เพิ่นว่าอยากมาเห็นตัวจริงซื่อ
อ๋อแต่คิดว่าอันแต่ว่ากับมาจีบอยู่บ่รู้จังไหน
ก็น่าสิมาหลิ้นซื่อแหละ
อ่าบ่ได้จีบ
โดย
อ้าวก็เลยดีใจอยู่เพราะว่าพอเห็นอยู่คนแนมคนแนมในเฮือนเขามาเนาะ เราก็หน้าตาก็หล่อเนาะอายุแบบยังบ่หลายเนาะ
แม่น
แล้วสรุปแล้วไผแท้ผู้บ่าวเจ้าบัดผู้บ่าวไทยหรือผู้บ่าวลาว
ก็ยังบ่มี
บ่เชื่อบ่เชื่อ บ่ค่ะสมมุติมีคนยังอยากอยากแชทอยากลุ่มอยากลมเจ้าก็ยังแชทอยู่บ่ยังลมอยู่บ่
ก็ยังแชตยังลมได้อยู่
เพราะว่ามีมีคนเนาะ เอฟ ซี ทักเข้ามาหาข่อยว่าจะได้เฟซได้ไลน์แล้วข่อยเลยว่า ถามเราก่อนเด้อเพราะอย่าเราปิดใจเลยบ่ว่าเห็นแต่ผู้บ่าวมาหาเราทั้งผู้บ่าวน้อยผู้บ่าวใหญ่เนาะ
โดย
แล้วก็มีผู้บ่าวใหญ่รุ่นใหญ่สองคนบ่มาหามื้อน่ะ
ครั้งล่าสุดนี่สามคน
จังหวัดใด
อ่า มุกดาหารเลย
ใกล้ๆ
โดย
เมื่อน่ะข่อยไปสุรินทร์บ่เห็นผู้บ่าวมาหาเจ้ามากับสาวไลหามาจากจังหวัดใดน่ะ
มากับสาวไล
บ่แม่น มากับกับไผกอบกับ กับสาวมาบ่
แม่น แม่นบ่แม่แม่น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 
เพิ่นมาจากจังหวัดใด
อ่า กาฬสินธุ์
อ๋อกาฬสินธุ์
ความจำดีอยู่ <laughs> เสียเวลานิดนึง
อืมกาฬสินธุ์อันนั้นก็มักบ่หรือมาลิ้นนำซื่อ
โดย มาดิดน้ำซื่อๆบ่
บ่แม่นมาจีบบ่แม่นมาขอ
<laughs> ส่วนหลายเพิ่นสิมาดิดมาเยี่ยมมายาม
อื
อยากมาเห็นตัวจริงแล้วก็อยากมาเบิ่ง
มยังมาเห็นอืม บ้านเฮา
แม่น
โอ้บางคนก็วิพากษ์วิจารณ์นะว่าเห็นผู้บ่าวว่าเออนั่นนี่บ่เบิ่งตัวเจ้าของนี่บางเทื่อเขาก็มาลิ้นซื่อๆพี่น้องก็อย่าเผาอย่าไปบ่ายเพิ่นเนาะก็แบบว่าบางเทื่อเพิ่นก็มาเบิ่งแบบอ่าธรรมชาติบ้านเฮาเนาะน้องวังเนาะ
แม่น
บ้านเฮาก็ยังคืนความธรรมชาติหลายกว่าพังพุ่นมันซะ
แม่น
คือเซากึมไปเที่ยวกาฬสินธุ์กะ ป่าคือบ้านเฮานี่ก็บ่อยากมีเด้น้องสมหวัง มันก็สิมีแต่เล็กๆน้อยๆส่วนแล้วก็มีธงไร่ธงนา
แม่น โดย
คันมีก็มีป่ามันป่าอ้อยเนาะ แบบ
ส่วนส่วนน้อยเนาะ
แม่นสิบ่มีได้ป่าผักติ้วคือบ้านเฮานี่พี่น้องให้บ่นี่แบบไหนให้บ่ในกลางแคมบ้านนี่สมมุติว่านี่เอากลาง แคมแคมแคมไร่นานี่นะนี่
แม่น
สมมุติคือเฮานี่ไปเอามาใส่แกงเฮ็ดนี่ได้เห็นเนาะแต่บ้านเพิ่นนี่ค่อนข้างว่าหายากเซากึมไปพี่น้อง
แม่น สิได้ซื้อเอาพู้นแหล้วเนาะ
แม่นแม่นบ่ค่อยมีกับแบบจากเบิดเลยเด้
โดย อยู่บ้านเรานี่คือได้หากินได้ง่ายเลย
อืม
เข้าป่าหาเห็ดนี่ก็คือได้เลยคันมี <laughs> คันเห็ดออก
อืม ว่าช่วงนี้บ้านเขายังเฮ็ดออกเลย
แม่นบ่
ออกหลายๆค่ะบ้านเฮาก็คือบ่มีมันเป็นหยังเนาะ
จักหากแถวบ้านโคกประวายพู้นหลายเดะ
อืมมันมีดงบ่จักเนาะ
แม่นหากแต่ว่าแต่เก่าในป่านานี่ก็ออกอยู่หั้นแต่ว่าเดี๋ยวนี้บ่ออกจักเป็นจั่งใด
มันมันมันบ่แม่นแบบมันมันป่าเขาตัดตัดไม้แล้วอะไรมันบ่มันบ่สุ่มเนาะมันก็เลยแบบบ่เกิดเนาะค่อยว่า
น่าจะแม่น
คือแบบบ้านนี้มันยังมีอยู่หน่อไม้นี่เขาปลูกบ่นี่
แม่นปลูกเอาตัวนี้
หน่อไม้ยังน้องสมหวังอันนี้
หน่อไม้หยังแม่บัดนี้แม่เอามาบัดนี้
เลี้ยงน้อง
โดย
มีหลายอยู่บ่
หลายเติบอยู่
สิขอมาแกงคันหลาย
ได้
ผู้ถามมาถามก็มานั่งเลย เอ้าคือว่าผู้บ่าวเอ้ยสดๆบ่ผู้บ่าวบ่นะฮะ
บ่ น้าบ่าว
เอ้ามันบ่
แม่น
เอ้าซื้อหยังเกาะ
ชื่อไชโย ชื่อเก่าชื่อปิวอันนี้
ฟ้าสมาตุยแท้จื้อบ่ได้ เอาอีหลีคือว่าตะกี้คือน้อยๆหนึ่งบ่ได้เห็นเนาะ
ใหญ่มาแล้วก็รูปร่างเปลี่ยนบัดนี้ก็
อื ม เออน้องสมหวังแบบตอนนี้หันคือว่าเห็นเห็นอันตอนแต่ว่าตอนนี้หัน เป็นเงินเป็นหยังของ YouTube น่ะได้หรอบ่มีรายได้หรอบ่
ก็ยัง
ยังบ่ได้
โดย
เป็นหยังเนาะ
ก็ยังส่ง AdSense บ่ผ่านก็ยังรอตัวนี้อยู่
บ่แม่น เอ็กเซนบ่ผ่านแต่ รายได้มันขึ้นอยู่บ่หั้นนะ
มันต้องรอ AdSense ผ่านก่อนเดะ
แม่นบ่
แม่น ตอนนี้ต้องรอ AdSense เพราะว่า
เพื่อมันสิผ่านเนาะกัน ยากขั้นตอนหลายหลายอย่างเนาะ
แม่น AdSense ผ่านแล้วก็เห็นจากอันถามหลายคนเนาะเขาเจ้าบอกว่าถ้า AdSense ผ่านแล้วก็เก็บเงินให้ฮอดสิบเหรียญสิบเหรียญแล้วก็ส่งใบพินบัดนี้ก็
อืม ข่อยก็ลืมข่อยก็ข่อยก็เฮ็ดให้บ่ลาวเลยเฮ็ดให้เขาก็เลยบ่จื้อว่ามัน มันหลายขั้นตอนคือจะเว้าหั่นแหละข้อยก็จะลืมไปเลยว่าเป็นแนวใดหั้นนะแต่ว่าเพื่อสิแต่ว่าเพื่อสิผ่านก็หัวโปกหัวลอกถ่ายคลิปกันนะ
แม่น <laughs> กว่าสิผ่านเนาะ
แม่นเพื่อสิผ่านเนาะพี่น้อง บ่แม่นสิว่าเฮ็ด YouTube ก็บ่แม่นสิว่าได้ง่ายๆผ่านๆเลยเด้อพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวเด้อ
แม่น
บ่ได้ว่าที่ขึ้นในคลิปสิถามว่าว่าเป็นได้รู้สึกว่าว่าเจ้าเจ้าตอบว่าคำถามเนาะคือจังข้อยเห็นในวังอนา อ่ะ เอฟ ซี ถามมาหลายๆคนว่าเป็นหยังที่เจ้ามักว่าว่าผู้สาวบ้านเฮานี่มักว่า ฮับได้เบิด
โดย
เฒ่าก็ฮับได้คุยได้หกสิบก็คุยได้ ปัดพอมาเจอตัวจริงเขามาหาแล้วรู้สึกแนวใดยังฮับได้อยู่บ่ถามนะ
ค่ะอ่าก็คืออันที่เคยมาหาก็มีแต่เพิ่นมาแบบในฮักในแพงแบบพี่น้องจั่งซี้เนาะบ่มีแบบว่าเพิ่นมาแบบมาจีบหั้นนะ
อืม
ขนาดเพิ่นทักมาหรือบ่เราก็ยังยังบ่มี LINE เลยตัวนี้ เพราะว่าตอนกลับไปนี่เพิ่นได้อั่นขอ
อืม
LINE เราไว้อยู่
อืมเดี๋ยวเพิ่นเพิ่นแชทมาจีบอยู่บ่
ก็บ่ได้แชตมา <laughs>
พอเห็นคลิปหลายๆคลิปที่เขาไปหาสาวพรบอกหรือยังนี่แหละอันนี้ก็จักจักแม่นบ่แม่นเนาะที่สาวกึ่มอ่าเว้าผิดก็ขอโทษเพราะว่ามี เอฟ ซี ถามมาว่า พอเขาไปหาแหละค่ะว่าเขาหับบ่ได้นี่ว่าเออหับได้ว่าเออสิบหก หกสิบก็คุยได้อย่างสินะว่าคบได้หับได้
โดย
แต่พอแบบมาเจอตัวจริงแหละ หับบ่ได้ ว่าซั่นซะ
แล้วแต่คนคุยกันติบ่ถ้าเขาคุยแล้วมักฮักกันตกลงกันมาหากันเขาก็รับได้แหล้วเนาะ
อืม
อันนี้เว้นแต่สิมาในรูปแบบว่า เอฟ ซี หรือว่า อ่า คนแบบฮักแพงกันแบบ
เฮาบ่ได้คุยกันเนาะ
บ่แม่นชู้สาวกันหั้นนะ
อืม แต่ว่าเขาว่าคันหกสิบคันว่าคุยเข้าใจกัน อ่า มีความอบอุ่นเป็นผู้ใหญ่ขอมันก็บ่ได้เสียหายนะน้องสมหวังเนาะ
แม่น
อืม
ถ้ามักฮักกันแล้วมาหาเห็นกันก็มักคือเก่าเดะเราว่า
อืม และสรุปแหละในใจเฮาตอนนี้มีผู้บ่าวไทยหรือผู้บ่าวลาวถ้าสิเฮ็ดว่าจริงจังตอนนี้
เอาในในใจก็ได้เบิด
อืมจะสิจับปลาลายมือได้ว่าได้เบิดว่าซั่น
เออก็ยังบ่แน่ใจเราก็ได้
จะ ต้องต้องต้องเลือกผู้ใดผู้หนึ่งแต่ตอนนี้ยังแบบบ่ได้คิดจริงจังกับไผบ่ถามแม่
ก็ยังบ่ทันได้เลือก ยังบ่ทันถูกใจก็ว่าได้
ฮะ ยังพันถึกใจอยู่
โดย
มี เอฟ ซี บางคนมาก็ถามเขาว่าเป็นหยังน้องสมหวัง คือแบบยังถ่ายเปิดใจเปิดใจคือยังบ่ปิดจักเทื่อเพิ่นว่าเอ้า บางเทื่อก็ยังบ่คือจะเว้าแล้วว่ามันยังบ่บ่
บ่ถูกใจเนาะ
บ่บ่บ่แม่นแม่น
ยังบ่เจอคนที่ใช่หั้นแหละ
อืม
แล้วก็อีกอย่างก็เรายัง อ่า รู้จักกันบ่ฮอดเดือนหั้นนะ
อืม
เราก็คนที่รู้จักกันบ่ฮอดเดือนสิให้ปิดใจแบบไปคบหากันโลดมันก็เป็นไปบ่ได้เนาะ
อืม
เราก็ต้องเบิ่ง อ่า นิสัยใจคอกันก่อน
อ๋อ
ก็เบิ่งกันไปโดนโดนก่อน
แล้วคนที่อยู่ต่างประเทศเนาะเราอยู่แคนาดาบ่เหมือนสกึมเอา Facebook ให้เจ้าหรือว่าอยู่อเมริกาเนี่ยเจอบ่ได้ได้แชทหาเราอยู่บ่
ก็ได้แชตอยู่ก็โดนโดนเทื่อตอบ
ได้คุยอยู่บ่ เพิ่นเป็นอะไรเจ้าวะ
ก็โอเคอยู่
หน้าตาหน้าตาก็เป็นผู้ใหญ่เนาะ
โดย
ก็น่าคบได้ขอขอเบิ่งโปรไฟล์ก็น่าคบอยู่
ก็น่าคบอยู่ถ้าเพิ่นบ่มีลูกบ่มีเมีย
บ่มีบ่มีเราบ่มีบ่ห้างเราว่าน้องข่อยการันตีเขาว่าเพิ่นบ่ห้าง
โดย
แต่จักเขาจักเพิ่นสิจริงจังนะคะหรือบ่เนาะอย่าเพิ่นแบบว่า
แม่นเพิ่นเล่นเล่นเนาะ เพราะว่าเพิ่นก็ค่อนข้างมีฐานะผู้สาวเพิ่นหาได้ง่ายง่ายเนาะ
แม่น แม่นบ่น้องสมหวัง
แม่น
เอาข่อยบ่ได้คุยกับเขาเนาะจะเป็นคนคุย
แม่น
ข่อยก็เลยอยากรู้ว่า เจ้าคุยเจ้าแชทนำเพิ่นนี่มีความรู้สึกว่าเป็นแบบเพิ่นจริงจังนะเฮาอยู่บ่หรือว่าเออแบบ
ถามว่าจริงจังบ่นี่ ส่วนหลายสิบ่ได้คุยเรื่องแบบนี้เลย
เอ้าคือว่าจังซั่น
ส่วนหลายเพิ่นสิคุยกันแต่เรื่องแบบ อ่า เฮ็ดเวียกสู่ฟัง
กับเจ้า
โดย
เอ้า บัดคือแบบบัดไว้ก็บอกก็ข่อยคือว่ามักแท้ๆนั่นนี่เออ
โอ้ แต่ว่าคุยกันนี่ส่วนหลายสิมีแต่ อั่น เรื่องเฮ็ดเวียกหั้นนี่
อืม
ว่าเพิ่นเฮ็ดเวียกจั่งซั้นจั่งซี้หั้นนะ
อืมเพราะว่าตอนนี้ก็กระแสหาคู่เนาะ สาวลาวบ่าวไทยนี่แห้งแห้งแล้วก็มีแบบ
แรงเนาะ
ทั้งกระแสลบกระแสบวกบางคนก็ว่าว่าคนลาวนี่ตัวบ่มีดอกแต่ละคนมาลมมาแชทกันก็คือบ่มีผู้ใดได้แต่งได้สมหวังจากคนเพิ่นว่า
อืม มันก็มีหั้นแหละเนาะ
ข้อยก็ว่ามีเนาะ
แม่น ก็มี
อืม
แต่ว่ามันไผสิไปคบกันแบบ คือเปิดใจมื้อนี้อะ ผู้บ่าวทักมาแล้วสิให้ อั่น คบเป็นแฟนกันโลดมันเป็นไปบ่ได้ เราก็ต้องคบกันไปโดนโดนแม่นบ่ล่ะ
แม่น คือจังบ้านเฮานี่ก็แต่งงานอยู่กินกับคนไทยนี่ก็หลายนับบ่ถ้วนเลยเนาะ
แม่น
พี่น้องเอ้ยแบบคือจังอาจยกตัวอย่างคือพี่อ่า ไอ้นี่นะพี่น้องสว่างนี่คือจังนางดวงแล้วก็มีผู้บ่าวอุบลอยู่อยู่อยู่อำนาจนี่อยู่กินนำกันได้ลูกผู้หนึ่งเลย
โดย
เออซอกกึมก็ยกตัวอย่างให้ฟังเนาะอันนี้คือบ่แม่นว่าสิว่าไผไปหลอกไผได้
โดย
มันก็มีเนาะ
แม่น แต่ว่าก่อนเพิ่นสิคบกันแต่งกันขนาดนี้ก็ได้ดูใจกันโดนเติบแหล้วเนาะ
กะบ่ได้แต่งมีแต่อยู่กินนำกันล่ะกะทางอยู่กินแล้วล่ะกะผู้ชายก็อาจจะโอนเงินให้ให้พ่อแม่ค่าสินสอดก็บ่ได้มาเฮ็ดมาแต่งนะ
โดย
แต่ว่าก็
แต่ก็ส่ำแล้วเนาะ ส่ำแต่ง
แม่นแม่นก็คือแบบว่ามีลูกมีเต้านำกันแล้วก็อยู่กินนำกันสร้างสานำกันอยู่พุ่นแหละตอนนี้
โดย
คือแบบทางอ่าแม่ย่าทางนั้นก็แบบว่ามักมักว่าลูกไผลาวขยันทำมาหากินดุ ดุว่าซั่นซะที่
โดย
อ่าแนวมุมมองที่เพิ่นเนาะมองแล้วแต่คนเนาะก็มี
โดย
คนลาวเฮาก็มีทั้งคนดุทั้งคนขี้คร้าน
แม่น ก็คือคนไทยหั้นแหละ
อืมเพราะว่ามันก็บ่ได้ว่าดีเสมอไปเนาะพี่น้องก็ต้อง
แม่น
ก็คือน้องสมหวังเว้าหั่นแหละว่าต้องคบกัน
แม่น
ข้อยเห็นอยู่ในน่ะเฟซเขาลงว่ามีผู้บอกผู้บ่าวสิมาสู่ขอคนไทยแม่นอีบ่
หน้าเฟซบ่มีเดะ
สาวไลว่าอืมมีผู้มีหนุ่มหนุ่มสิมาสู่ขอน้องสมหวังว่าแม่นอีบ่
บ่ มีแต่หนุ่มสิมา อั่น มาเยี่ยมมายามซื่อซื่อ
โอ้หนุ่มไทยสิมาเยี่ยมอีก
โดย
อืม
ก็มานำตู้สิทธิ์ แต่ก็ยังบ่แน่ใจเพิ่นมาบอกซื่อซื่อ
คนใหม่อีกบ่เนี่ย
คนใหม่ <laughs> เพิ่นยังบ่เคยแชตเลย
<laughs> โอ้ยคือยังบ่เคยแชทก็แสดงว่าสิมาซื่อๆแหละนะว่ามากอะ
โดยก็มาหลิ้น คือสิอยากมาหลิ้นมาเที่ยว
แม่นเพราะว่าถ้าเกิดว่าคนอยากมาดูมาเบิ่งโตหรืออยากมาอ่าหยังมันต้องเฮาต้องล้มกันมาก่อนเนาะ
แม่น
โอ้แต่ว่าแปลกว่าน้องสมหวังหลายช่องมาถ่ายเจ้าเป็นหยังคือบ่มีคนแบบจริงจังเนาะเจ้าเลือกหลายบ่
ก็ถามว่าเลือกหลายบ่ก็ เราก็มีแชตๆอยู่ แต่เราก็ยังบ่ทันได้ตัดสินใจตกลงปลงใจ
มื้อใดเนาะสิมีข่าวดี <laughs>
ก็พู้นแหละอีกจักปีสองปีพู้นแหละ
ปะตูข้อยได้สิได้กินลาบงัวบ่เนาะคือมาเฮิงแท้
โอ๊ยได้กินอยู่ดอก
<laughs> เจ้าจักปีกว่าปีนี้
ซาวปี
อีกปีหน้าปีฮื้อเออพอดีพอดีเนาะ
พอดีก็เราก็ใหญ่ขึ้นไปอีกเนาะ
อืมอ่าศึกษาดูใจกันไปดนๆก่อนเจ้าไหนถ้าเกิดว่าแต่งไว้ตัดสินใจคบไว้แต่งไว้ก็สิว่าเออเจ้าไหนก็
เป็นแม่ร้างแม่หม้ายบัดนี้
มีแม่ห้างเต็มบ้านเต็มเมืองอีกเนาะบัดนี้เนาะ
แม่น เปิดใจ เปิดใจสาวสวงแม่ร้างโสด
แม่นตอนนั้นก็เฉพาะแหละบางคอมเมนต์ก็ว่าสมพอดอกคนลาวจึงมีแม่ห้างหลายแบบแต่งงานแต่น้อยหยังสินะเพิ่นก็เว้า
แม่น
ก็แม่นความเพิ่นเนาะพี่น้องเพราะว่า ตะกี้ก็ ตอนบ่มีเฟซมีไลน์คนเฮามันก็บ่ได้เปิดกว้างโลกกว้างส่ำนี้เนาะ
แม่น
ค่ะว่า เป็นหยังสาวสมหวังเขาถามในมุมมองของเจ้าเขาถามว่าเป็นหยังบ้านเฮาคือ เป็นแม่ห้างแต่น้อยแท้เจ้าคิดจังได
ก็ปกติเพราะว่าเขาเจ้าก็แต่งงานกันไว
อืม
ก็เลยแบบศึกษาดูใจกันก็บ่ได้โดนหั้นนะ
ค่ะสิว่าละบ้านเฮาสมมุติว่าอ่าคบคบกันสมมุติว่าสิบหก
ด้วยความว่า มักรักเนาะ
สิบเจ็ดเนาะ
โดย
สมมุติว่าสิบหก สิบเจ็ดเนาะซาเห็นไปไปทำงานนำกันแล้วอยู่กินนำกันเนาะ
โดย
แล้วก็มาแต่งงานแม่นบ่บ้านเฮาสมมุติมาแต่งงานเป็นเด็กน้อยเนาะ
แม่น
มาแต่งงานแล้วบัดนี้สักพักเนาะอยู่ก็บ่ได้เลิกกัน
แม่น
เลิกกันแล้วก็เลยเอิ้นคำถามเกิดมาว่าเป็นแม่ห้างว่าซั่นซะ
แม่น
ก็ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นแม่ห้างพี่น้อยบัด แต่ส่วนหลายคนไทย
แม่ร้างน้อยบัดนี้
แม่นแต่แต่ส่วนหลายคนไทยผัดว่ามันคบกันอยู่อยู่กินกันไปซะก่อนคบกันไปปีหนึ่งสองปีหรือห้าปี คบบ่ได้ผัดเลิกกันสินะ
แม่น
เขาบ่ได้แต่งคือเฮาเนาะ
โดย
ส่วนหลายเมืองลาวผัด เน้นเน้นว่าต้องแต่งต้องขอ
เน้นแต่ง ให้ถูกตามประเพณีเนาะ
แม่นเพราะเพราะว่าพ่อแม่ผู้ใหญ่ทั้งผู้หญิงก็เร่งได้สุดแล้วเนาะ
โดย
เร่งแบบว่าต้อง ถ้าสมมติว่าอยู่กินไปแล้วก็ต้องแต่งว่าซั่นจ้ะ ถ้าบ่แต่งก็เสียหน้าเสียตาพ่อแม่จะไปเนี่ย
แม่น เพราะว่าอยู่กินนำกันแล้ว
เนาะ นั่นแหละพี่น้องก็จังอ่ะประเด็นบ้านเฮาจังตึคำถามขึ้นมาแบบ เอฟ ซี คนไทยหลายคนถามว่า เป็นหยัง คนลาวคือมีแต่แม่ห้าง <laughs> นั่นแหละที่มาของแม่ห้างพี่น้องมันก็เลยต้องเป็นแม่ห้าง <laughs> โอ้ยอยากพูดนะพี่น้องเนาะหลายหลายคอมเมนต์กับหลายคำเบ้าหาเขาเขาเป็นคนสาธารณะนี่เออซอกึมก็ยังแบบ
แม่น
นี่ดีเราจะเป็นคนใจเย็นขอยอมรับว่าจะแบบเป็นคน คอยตัดสินใจ มันมีทุกรูปแบบ
แม่น
บางเถื่อหักอะเขาเขามามักเขาเล็กๆเขายังบ่บ่ได้ดูใจกันกะ เขาก็ดีเบิดเนาะ
โดย
ถ้าเฮาคบไว้แต่งไว้กะเอามาสิเสียใจทีหลังเนาะ
โดย เพราะว่าแรกแรกอิหยังก็ดีไปเบิดเนาะ
อืม
นานนานไปอยู่ในช่วง อั่น เอาใจเดะ
โปรโมชั่น
แม่น อิหยังก็ดีว่ะ
<laughs>
เอาอกเอาใจซุอย่างว่ะ
แม่นโปรนั่นโปรนี่
คบไปสักพักแล้วผัดว่าบ่คือเก่าบัดนี้
เอามาเป็นยังไงบัดนี้ ป้าพี่น้องเพิ่นห่อขนมมึงดูน้องสมหวังแกเบิ่งดูฮะ จะเฮ็ดเองบ่นี่ฮะ
ก็หอมกันกับแม่กับ แม่ตู้พร้อม
อืมเดี๋ยวตู้มาเล่นน้ำ
แม่น
เขา
งัวงัวไหลเมื่อ
เขาตู้ก็ไม่ตู้กับงัวหลายพี่น้องก็เลยมาเลี้ยงงัว อื
ติดใบตองมันเย็นนะ
ม เออเอาเขาเขาจะเอายางห่อนี่
ข้าวเหนียว
โอ
อั่น
้
ข้าวเหนียวอั่นเขาเจ้าขายอยู่ในร้านนะ ใส่ก็ใส่มะพร้าวแล้วก็ในถั่วเหลือง
เออข่อยยังเฮ็ดบ่เป็นเจ้าเฮ็ดเป็นเนาะเก่งๆ
อ๋อ ก็เฮ็ดตามพ่อแม่ตามแม่แหละ
อืม
ถูๆไถๆไป
อืม จนเขาเจอปานนั้นจะได้ผัวเนาะแบบว่าอัน
แม่น
ห่อข้าวต้มมันยังบ่เป็นแถวข่อยนี่
แม่น
<laughs>
เอ้ย อ๋อเป็นก็เอาได้
พี่น้องเอ้ย อืม ป้าผู้
มัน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 เย็นน่ะมันแห้งมันติดใบตองบัดนี้
อืม
ข้าวเหนียวเนาะ แป้งข้าวแป้งข้าวเหนียว
น้องสมหวังคุมื้อนี้เฮ็ดเวียกหยังก่อลืมถาม
ก็เฮ็ดออนไลน์แล้วก็เฮ็ด YouTube ไปพร้อม
ขายหยัง
ขายเกี่ยวกับเติมเพชร
เออ
ก็ขายออนไลน์ทั่วไปแหละ
อืมได้เงินดีอยู่บ่
ก็ บ่อยากดีปานใด
เป็นหยังน้องสมหวัง
ลูกค้าบ่หลาย
<laughs> ช่วงนี้นะฝนคนบ่มีเงินเนาะหาเงินยากเนาะ
แม่น
ขนาดสกุมขายออนไลน์กันยังแบบโอ้พี่น้องเอ้ย ถูไทยเพื่อสิได้ขายแต่ละมื้อแต่ละอย่างยากซ่าขนาดใด ก็จังว่าตัวเองก็นี่คือการป้อไปแต่สะออนพี่น้องไอ้เขาสกุมบ่ได้สะออนหยังพี่น้องสะออนเด้ออนซอนเด้เพียงเอิกเลยต้นเขางามอะไรใส่ปุ๋ยบ่นี่
ใส่ หักใส่น้อยให้นี่ใส่น้อยเพราะว่า
แต่ งาตีนบ้านเนาะก็เลยงาม
ส่วนส่วนหลายใส่ให้ลุ่มพู้น เพราะว่าตัวนี้มันอยากงามอยู่แล้ว
อืม แต่สะออนเลยมึงนี่ผู้
เกี่ยวบ่ไปบ่มาเบิดมือก็
เนาะ
เกา
แต่สะออนพี่น้องเอ้ยมาส้มทงไห้ทงหน้าน้องสมหวังก็บ่อยากเมื่อได้บัดนี้เห็นงามผักอะไรรอเด้ สกึมนั่งอยู่เฮือนก็นอนบนบริเวณบ่ได้อีสังก็เลยมาเล่นน้ำน้องเพิ่นพี่น้อง โอเคพ่อแม่พี่น้องคลิปนี้ประมาณนี้มาอัปเดตหัวใจคันผู้ใดอยากได้เฟซได้ไลน์เดี๋ยวสิอ่าปักหมุดไว้ให้ใต้ ใต้คลิปเนาะเพราะว่า
หรือว่าทัก หรือว่าทักหาเจ๊กึมเลยก็ได้เนาะ
ผู้ผู้บ่าวทักไลน์โพดเมื่อตอบเดี๋ยวสิปัก
<laughs>
เดี๋ยวสิปักหมุดได้ใต้คอมใต้คลิปให้ไปแล้วกันเบอร์โทร Facebook ติดต่อน้องสมหวังโดยตรงดีกว่าเนาะโอเคคลิปนี้ก็สิได้ขอลาไปก่อนสบายดีน้องสมหวัง
เลย สบายดี